สวัสดีครับ พบกับผม Bryan Tan Beauty Expert นะครับ แล้ววันนี้นะครับกลับมาพบกับวิดีโอ How to นะครับ เราจะมา MAKEOVER นะครับนายแบบของเราให้กลายเป็นนางแบบ แล้ววันนี้มาดูกันดีกว่าครับว่า Look ของนางแบบหรือว่านายแบบวันนี้เนี่ยจะออกมาประมาณไหนนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันด้วยขั้นตอนของการลงรองพื้นเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เราจะใช้สีรองพื้นนะฮะที่สีเนี่ยใกล้เคียงกับสีผิวมากที่สุดเลย เพื่อไม่ให้เกิดอาการหน้าลอยนะจ๊ะ ต่อมาก็จะใช้คอนซีลเลอร์นะฮะ ลงบริเวณใต้ตาเป็นรูปสามเหลี่ยมหัวกลับ นะครับ แล้วก็ใช้และไฮไลท์ตรงส่วนบริเวณที่ต้องการให้โดดเด่นบนใบหน้านะครับ เราจะใช้ตัวแป้งฝุ่นนะฮะรองบริเวณใต้ตานะฮะเพื่อป้องกันการตกของอายแชโดว์นะครับ แล้วเราก็มาเริ่มการเขียนคิ้วกันเลย คิ้ววันนี้จะหนาหน่อยนะครับ แล้วก็หางคิ้วเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ โก่งนะฮะ แล้วก็เป็นคิ้วที่หักลงมานะครับ จะได้ดูแบบคมๆหรือว่าเป็นสาวลาตินกันหน่อยนะ ฮะแล้วก็เน้นตรงบริเวณท้องคิ้วหรือว่าขอบคิ้วให้คมด้วยคอนซีลเลอร์นะฮะลงไปปุ๊บแล้วเราก็เกลี่ยนะฮะให้ดูเนียนกับสีของเปลือกตา หลังจากนั้นเราจะใช้อายแชโดว์สีน้ำตาลนะฮะคัดเบ้าไปเลยครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เบ้าตาที่ดูเป็นธรรมชาติ คัดเข้าไป จากนั้นแตะอายแชโดว์สีดำนะครับ เจาะตรงบริเวณเบ้าตาตรงหางตานะฮะให้มันลึกลงไป เป็นการหลอกลวงประชาชนว่าเรามีเบ้าตาที่ลึกเวอร์ จากนั้นเปลี่ยนแปรงนะฮะให้เล็กลงแล้วก็เจาะ เบ้าตาให้ลึกเข้าไปอีก แต่ว่าเป็นบริเวณที่แคบลงนะครับ มีคัดเบ้าตรงบริเวณ หัวตานิดหน่อย จากนั้นก็จะใช้อายแชโดว์สีบลอนซ์นะฮะลงตรงบริเวณเปลือกตาเพื่อสร้างมิติให้เปลือกตาดูนูนขึ้นมา แล้วก็ใช้ตัว glitter อายแชโดว์นะฮะ ลงเป็น base ไว้ก่อน หลังจากนั้นเรามากรีดอายไลเนอร์กันดีกว่าฮะ ลุคนี้เราจะไม่กรีดให้เล็กนะฮะ เราจะกรีดให้หนาที่สุด <laughs> แล้วก็ใช้ตัว ดินสอ inliner นะครับ เขียนตรงบริเวณ ขอบตาด้านใน วิธีนี้ก็จะแบบคันๆเคืองๆเบาๆ จะทำให้ตาดูโตขึ้น เขียนข้างล่างด้วยนะฮะ ตาจะได้ดูคม ต่อมาก็จะใช้อายแชโดว์นะฮะ สีน้ำตาลเข้มนะครับ ที่มี shimmer เล็กๆนะฮะ เกลี่ยบริเวณใต้ตาให้ดู soft ลงนะฮะ ใต้ตาจะได้ดูเข้มคมแต่ไม่ดุ ดัดขนตาเลย ใช้ที่ดัดขนตาของชูเอมุระ แล้วก็ติดขนตาปลอมครับ โดยจะติดตัวขนตาปลอมแบบบางก่อนนะฮะ เป็นรองพื้นไว้แล้วก็ใช้ขนตาปลอมแบบหนาติดทับอีกทีหนึ่ง อันนี้ใช้ขนตาปลอมของบอกต่อนะครับ ยังไม่พอเราต้องติดสติกเกอร์ตาสองชั้นให้ตาเนี่ย ดูลึกลงไปอีกนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวครีม shadow ตัวนี้เป็นครีม shadow สี จำชื่อสีไม่ได้นะจะออกแบบแชมเปญหน่อยนะฮะ ของ MAC เอามาลงตรง เปลือกตานะฮะ ตรงบริเวณที่เราติดสติกเกอร์ตาสองชั้น แล้วก็ ปั๊วฟาดหัวตาให้เขาซะหน่อย ตาจะได้ดูแบบว่าเปล่งประกาย ความปังยังไม่พอเราต้องเพิ่ม glitter อายแชโดว์ไปนิดนึงนะฮะ เพื่อความปังและความระยิบระยับ ตอนนี้เริ่มเป็นสาวแขกแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เรามาติดขนตาล่างติดทีละช่อทีละช่อเลยนะครับ แล้วก็ใช้ Mascara นะฮะในการปัดคิ้ว โดยเราจะใช้ Mascara ที่ปัดขนตานี่แหละ แต่เป็นสีน้ำตาลนะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Hyper Curl จาก Maybelline เลิศเวอร์เลยจ้า เห็นไหมขนปังอุยเวอร์ และหลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะปัดแป้งฝุ่นที่เรารองไว้ออก แล้วเราก็มาเริ่มของการปัดแก้มกัน วันนี้เราจะปัดแก้มสีออกแดงก่ำเบาๆ แต่ไม่เน้นมาก เราจะเน้นไฮไลท์มากกว่านะฮะ ไฮไลท์นี่ปัดลงไปเลยนะครับ ปัดให้มันวาวแบบขั้นสุด นะฮะ ซึ่งขั้นสุดยังไม่พอเราต้องใช้อายแชโดว์เลยทีเดียวนะฮะ มาลงตรงบริเวณจุดที่เราต้องการให้เด่นจริงๆนะฮะ โดยเราใช้แปรงเล็กๆนะครับ อย่าใช้แปรงใหญ่นะ จากนั้นก็ใช้ตัว contour สีน้ำตาลอ่อนนะฮะ คัดตรงบริเวณสันจมูก เพื่อให้เราดูมีดั้งที่พุ่งเวอร์นะจ๊ะ แล้วก็คัดโหนกแก้มซะหน่อย เพราะว่าในแบบของเราเนี่ยไม่มีโหนกแก้มนะฮะ ต้องคัดตรงบริเวณ ใต้โหนกแก้มให้ดูมีโหนกแก้มซะหน่อยนะครับ เห็นไหมหน้าดูมีมิติแล้ว เรามาต่อกันด้วยที่ปากนะครับริมฝีปากเราจะใช้ดินสอเขียนขอบปากก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นของ The Face Shop นะฮะ แล้วเราก็ใช้ ลิปสติกนะฮะ ของ MAC เป็นเนื้อ matte นะครับ สี Ruby Woo นะ จำชื่อสีไว้เลย สี Ruby Woo สีนี้เป็นสีแดงที่ ทายังไงก็เกิด ทายังไงก็ปังนะฮะ ในแบบของเรา รู้สึกว่า oh my gosh นี่มันไม่ธรรมดานี่ มันต้องมาจาก inner โอ้โห ดูท่าเดินซะก่อน นี่คือการประกวด Miss Universe ของ Miss Universe Jamaica ดูสายตา ว่าไม่ได้นะทิ้งสะโพก
และนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นไงครับ แซ่บไหม ในแบบของเราก็ได้กลายเป็นมิสจาเมกาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการแต่งหน้านะครับ ให้เข้ากับชุดเนาะ แล้วก็มีการ คิ้วอันนี้จะเป็นคิ้วที่หนานะครับ แล้วก็ปังปังหน่อยเป็นสายฝอนะครับ แล้วก็ขนตาเนี่ยแน่นมากนะครับ แล้วก็ highlight shading ทุกอย่างแน่นหมดเลย ปากแดงนะครับ แต่ว่าแก้มก็จะ soft ลงมาหน่อยนะครับ โอเค วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าคลิปนี้แบบเฮ้ยสนุกดีนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป แล้วผมฝาก subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับ กดไลค์แฟนเพจผมด้วย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ